นะรุ่นหลังที่สามเนี่ยบัดนี้สิมีบ่หลังที่สามมีบ่ มานมานอยู่มานอยู่บ่หลังที่สามฝนตกน่าสิติดอยู่แหละเนาะน้ำท่วมมาตอนเช้าบ่มีน้ำเลยนี่แห้งเลยมีบ่มีอยู่บ่เงียบแท้เงียบแท้มีบ่เอาโอ้ยังติงดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่เอาน่าจะมันมันโอ้โหโอ้โหสองตัวเลยโอ้โหมันมันเลยสองตัวเลยมันนี่มันนี่ได้สามมันมันโอ้ใส่เมื่อวานนี่นะน้ำท่วมน้ำท่วมใส่เมื่อวานโอ้มานไว้มานี่อีปูก็ได้สามตัวสามตัวพอดี